Lazada สามสาม
ช็อปสามสามที่ลาซาด้าส่งฟรีทั่วไทยแบรนด์ดังมากมายช็อปสามสามที่ลา ช็อปสามสามที่ลาซาด้าส่งฟรีทั่วไทยแบรนด์ดังมากมายช็อป
ซึ่งซีนในวันนี้เนี่ยก็จะเป็นแนวแบบ มีการโยกย้ายนิดหน่อยเป็นแบบว่าให้เต้นเต้นเต้นแล้วก็เดี๋ยวพี่เขาเนี่ยจะไปแบบทำเป็น ซี จี ใส่กราฟิกนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยซึ่งผมคิดว่าเพื่อนๆต้องไม่เคยเห็นผมในมุมนี้แน่นอน
ช็อปสามสามที่ลาซาด้าส่งฟรีทั่วไทยแบรนด์ดังมากมายช็อปสามสามที่ลาซาด้าส่งฟรีทั่วไทยที่ลาซาด้า
รอบนี้เนี่ยเขาเอาแบรนด์ดังมาลดกันแบบสุดปังเลยนะครับ เริ่มตั้งแต่เที่ยงคืนถึงตีสองเลยนะครับสำหรับ Crazy Brand Mega Offer และตลอดทั้งวันยังได้รับเงินคืน สิบเปอร์เซ็นต์เมื่อช็อปสินค้าใน LazMall ด้วยนะครับ แถมเขายังมีคูปองส่งฟรีด้วย ยังไงสามมีนาคมนี้อย่าลืมช็อปกันที่ Lazada นะครับ
ช็อปสามสามที่ลาซาด้าส่งฟรีทั่วไทยแบรนด์ดังมากมายช็อปสามสามที่ลาซาด้าส่งฟรีทั่วไทยที่ลาซาด้า
ยังไงก็ฝากโฆษณา Lazada ตัวนี้ไว้ด้วยนะครับ